การถักแผ่นยอดหมวกสำหรับหมวกแบบที่ถักจากด้านบนลงมาหาขอบหมวกด้านล่าง เริ่มต้นโดยพันด้ายรอบนิ้วให้เป็นวงแหวน เกี่ยวไหมลอดวงแหวนมาถักโซ่3โซ่ค่ะ เส้นโซ่3เส้นนี้ถือเป็นพอ1คอหรือดับเบิลโครเชต์หลักแรกค่ะ จากนั้นทำพอ1คอลงในวงแหวนอีก11หลักนะคะ เมื่อนับดูแล้วได้ครบ12หลัก คือโซ่3นับเป็นพอ1คอ1หลัก รวมกับพอ1คออีก11หลัก รวมเป็น12หลักนะคะ จากนั้นดึงปลายไหมด้านสั้นเพื่อกระชับวงแหวนค่ะ จากนั้นปิดวงแหวนโดยการทำ slip stitch หรือลอดห่วงที่ช่องบนสุดของเส้นโซ่3นะคะ ก็ปิดวงแหวนแล้วนะคะ จากนั้นถักโซ่3โซ่นะคะ เส้นโซ่3เส้นนี้จะถือเป็นพอ1คอหลักสุดท้ายของรอบที่2ซึ่งเป็นรอบที่เรากำลังจะถักนี้นะคะ ซึ่งหลักที่จะนับเป็นหลักแรกของรอบที่2เราจะทำที่พอ1คอหลักถัดไปนะคะ คือหลักนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำพอ1คออีก1อันลงในช่องเดียวกันนี้นะคะ และทำพอ1คอ2อันลงในทุกๆหลักที่อยู่ถัดไปค่ะ การถักพอ1คอ2อันลงบนทุกๆหลักของรอบที่1จะทำให้รอบที่2มีพอ1คอทั้งหมด24หลักนะคะ พอ1คออันที่23ซึ่งจะมาจับคู่กับเส้นโซ่3ที่เราถักเมื่อต้นรอบ โดยเส้นโซ่3เส้นนี้เรานับเป็นพอ1คอหลักที่24ของรอบที่2นั่นเองค่ะ การถักพอ1คอหลักที่23เราจะถักลงที่ฐานของเส้นโซ่3เส้นนี้นะคะ จากนั้นทำ slip stitch ที่ช่องบนสุดของเส้นโซ่3นะคะ นี่ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ซึ่งคือช่องบนสุดของเส้นโซ่3เราทำ slip stitch เพื่อเป็นการจบรอบที่2ค่ะ เราขึ้นรอบที่3โดยการถักโซ่3โซ่เหมือนเดิมนะคะ โซ่3เส้นนี้ก็ถือเป็นพอ1คอหลักสุดท้ายของรอบที่3ที่เรากำลังจะถักนี้นะคะ จากนั้นถักพอ1คอ1อันที่หลักถัดไป คือหลักนี้นะคะ หลักที่อยู่ถัดไปจะเป็นหลักที่มีลักษณะคล้ายตัว V เรียกว่า V stitch นะคะ คือมีพอ1คอ2อันอยู่ในหลักเดียวกันค่ะ เราจะถักพอ1คอ2อัน ลงไปที่ช่องตรงกลางของ V stitch นี้นะคะ จากนั้นก็มาถึงช่องที่อยู่ระหว่าง V stitch 2 กลุ่มนะคะ นี่คือ1กลุ่ม นี่อีก1กลุ่ม เราจะถักพอ1คอ1อันลงที่ช่องระหว่าง V stitch 2 กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็มาถึง V-stitch กลุ่มถัดไปนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ คือใส่พอ1คอ2อันลงตรงกลางของ V-stitch อันนี้นะคะ การถักแบบนี้จะทำให้ได้ลายถักตัว V ของรอบนี้ซ้อนอยู่บนลายถักตัว V ของรอบที่แล้ว และตรงกลางระหว่างตัว V 2 กลุ่มก็จะมีพอ1คอหลักเดียวแทรกอยู่ค่ะ เราจะถักในลักษณะเดียวกันนี้วนไปจนกลับมาที่จุดเริ่มต้น และถักพอ1คอหลักสุดท้ายเพื่อจบรอบลงที่ฐานของเส้นโซ่3ก็จะได้ V-stitch หรือลายถักตัว V กลุ่มสุดท้าย ซ้อนอยู่บนลายถักตัว V หรือ V-stitch กลุ่มสุดท้ายของรอบที่แล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นทำ slip stitch ที่ช่องบนสุดของเส้นโซ่3เพื่อปิดรอบนะคะ เราขึ้นต้นรอบที่4โดยการทำเส้นโซ่3นะคะ ถักโซ่3โซ่ จากนั้นก็ถักพอ1คอ1อัน ลงในหลักถัดไปค่ะ นี่คือหลักถัดไปนะคะ คือช่องนี้ แล้วก็ถักพอ1คออีก1อันลงที่หลักถัดไป จนกระทั่งเมื่อเจอหลักที่เป็น V-stitch หรือลายถักตัว V แบบนี้นะคะ เราจะถัก V-stitch หรือลายถักตัว V ซ้อน บน V-stitch หรือลายถักตัว V ของแถวที่แล้ว นี่นะคะ เราทำลายถักตัว V ซ้อนบนลายถักตัว V และถ้าหลักถัดไปไม่ใช่ลายถักตัว V เราก็จะทำพอ1คอหรือดับเบิลโครเชต์ธรรมดา ลงบนแต่ละหลักที่ไม่ใช่ลายถักตัว V นะคะ ทำ1อันลงบนแต่ละหลักที่ไม่ใช่ลายถักตัว V เมื่อเจอลายถักตัว V เราก็ทำลายถักตัว V ซ้อนไปบนลายถักตัว V หรือ V stitch อันนั้นนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้ ไปจนจบรอบนะคะ เราก็ถักมาถึง V-stitch อันสุดท้ายซึ่งก็คือคู่ของเส้นโซ่3กับพอ1คอธรรมดา1อันนะคะ เราก็ถักพอ1คอหรือ double crochet 1อันลงที่ฐานของเส้นโซ่3นะคะ และปิดรอบหรือจบรอบด้วยการทำ slip stitch ที่ช่องบนสุดของเส้นโซ่3ค่ะ ตอนนี้เราจบรอบที่4แล้วนะคะ รอบที่4ก็จะมี48หลักนะคะ การถักด้วยระบบนี้จะทำให้ลายถักตัว V หรือ V stitch อยู่ตรงกันทุกแถวค่ะ ระบบการถักของเราจะเป็นการเพิ่มจำนวนหลักขึ้นรอบละ12หลักนะคะ เราเริ่มต้นด้วย12หลักในรอบแรก จากนั้นรอบที่2เราเพิ่มเป็น2เท่าก็คือ24หลัก และรอบที่3เราเพิ่มขึ้นอีก12หลัก ก็รวมเป็น36หลัก รอบนี้รอบที่4เราจบรอบด้วยจำนวนหลัก48หลักค่ะ ความกว้างของแผ่นยอดหมวก นอกจากจะขึ้นอยู่กับขนาดศีรษะของผู้สวมใส่แล้ว ยังขึ้นอยู่กับลักษณะลายที่จะถักด้วยนะคะ เราเพิ่มความกว้างของแผ่นยอดหมวกด้วยการเพิ่มจำนวนรอบที่ถักนะคะ และนี่คือตัวอย่างของหมวกที่ถักแผ่นยอดหมวกก่อนแล้วจึงถักลายที่ตัวหมวกนะคะ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ